สวัสดีครับวันนี้มารีวิวนะครับHonda Scoopy นะครับผม ปี 2016 นะครับ สีเดิมโรงงานนะครับผมรถเครื่องเดิมเครื่องดีพร้อมใช้งานนะครับ สีเหลืองนะครับผมล้อแม็กนะครับ มีร่องรอยตามการใช้งานบ้างนะครับผม โดยรวม สวยนะครับประมาณ 80% นะครับรอยขีดข่วนนะครับ ตามการใช้งานเลย โดยรวมประมาณนี้นะครับผม ไมล์อยู่ 43,000 โลนะครับ รถเครื่องเงียบมากนะครับเครื่องดีเลยพร้อมขี่ใช้งานนะครับ โดยรวมรถถือว่าสะอาดอยู่นะครับผมคันนี้ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ 23,900 บาทนะครับมีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับผม ใครสนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ